คำเตือน คลิปวิดีโอที่ได้รับชมต่อจากนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพและเสียงที่มีเนื้อหาล่อแหลมหยาบคาย เยาวชนที่อายุไม่ถึง สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำกูเตือนมึงแล้วนะ ไป
โอเคครับเพื่อนครับ แล้วก็กลับมาอยู่กับผมเช่นเคยนะในช่องของ Chip Smith นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันใน Lucky Time รอบบ่ายสามครับทุกคนครับมาดูกันหน่อยแล้วกันนะพอดีสลับกันแจ้งครับให้พี่บังแจ้งเที่ยงกับบ่ายสามนะพอดีผมไปธุระทะรุมานะครับเพื่อนครับแล้วก็ก่อนที่เพื่อนจะเข้าไปรับชมในตัวเกมครับฝากทุกคนกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเป็นกลจกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะเพื่อนนะพี่บังแจ้งไว้ในส่วนของอ่า พี จี มีมาสี่เกมครับนะแล้วก็โจ๊กเกอร์มีมาสองเกม Pragmatic สองเกมนะครับพี่บังจะไปเล่น Lucky Neko ไอ้ยะ นะพี่บังจะไปเล่น Lucky Neko นะจ๊ะผมก็เลยสวนไปทันทีเดี๋ยวตามอ่าเพราะฉะนั้นจัดไปครับอยู่ที่หน้าเกม Lucky Neko แล้วไม่ต้องถามเลยว่าเล่นเกมอะไรเนี่ยเพื่อนครับให้เพื่อนรับชมไปเพื่อความบันเทิงแล้วกันนะครับสำหรับรอบบ่ายสามวันเสาร์แบบนี้ไม่รู้จะหน้ามือหรือทรงติงนะครับ <laughs> นะดูไว้เพื่อความเพลิดเพลินสนุกสนานแล้วก็ไปรับชมกันในตัวเกมเลยแล้วกันครับไม่เสียเวลาไป Lucky Neko ลุย อ่ะ มาอยู่ในหน้าเกมนะฮะของ Lucky Neko แล้วครับเดี๋ยวเราเดินทางกันไปที่ bet ที่เราถนัดเหมือนเดิมแล้วกันครับสิบสอง ยี่สิบ สี่สิบครับ <coughs> ประมาณนี้ ลองดูหน้าลายไปก่อนเพื่อนนะผมคิดว่าน่าจะพอใช้ได้แหละโอ้โหเราสิบเต็มแผง พอใช้ได้หรือเปล่า <laughs> แน่ ฮันแน่ โอเคดอกนี้ลายสวยดี โอเคดอกนี้ลายสวยดีชูชิชูชิเออลูกคิวต่อเนื่องไปฮะ ลูกคิวต่อเนื่องไปครับ จัดเลยแล้วกันครับ เดี๋ยว เปิดเทอร์โบก่อน แปรกเข้าไป มาสิบ free spin แต่ไอแมวนรกนะครับ แปรกเข้าไปดอกแรกไม่มีอะไรได้แต่แมว ดอกสองก็มีแต่แมว แมวอีกแล้ว <coughs> เฮ้ยทำเป็นเล่นไป คูณสิบสองแล้วฮะไม่มีอะไรเข้าเลยเฮ้ย เช็ดเป็ด เอาเล่นกูแล้วเหลืออีกสี่ free spin ครับมีแต่แมวล้วนๆครับ อีอีอีด็อกส์ อีด็อกส์ อะไรอ่ะเฮ้ย เปิดสุดท้ายศูนย์บาท อีหยังอะไรวันนี้คูณยี่สิบหกได้ศูนย์ โอ้โหโคตรเร็วไอ้แมว นรกส่งมาเกิดไอ้โหย อะไรครับเนี่ย ลายนอกมันดีนะผมเลยกดเปิดแรกไปไอ้ห่าเอ้ย ขอไปในคำหยาบด้วยเพื่อนนะไอ้ยา โอ้ โอ้โหดูแมว อะไรครับเนี่ยโอ้โหโอ้โหแรดเข้าไป ชิดเป็ดอะไรวะเนี่ยโหสวยจุดสวยจัด ขาดแมวแถวแรกนะเพื่อนนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัว จัดเลยแล้วกันครับไม่รู้เปิดนี้จะเป็นยังไงครับเหมือนเหมือนเดิมหรือเปล่าเปิดแรกนี่เร็วมากครับแมว อือหือ เห็นว่าแมวเยอะนะอาจจะมีโอกาสครับคูณหกแรดไปลูกเจลูกเค ลูกเจลูกเค เป็นเออโคมแดงไป scatter มาเกะกะสองตัวนะ ไม่เป็นไรปล่อยไหลๆไปก่อนครับยังมีโอกาสแม่ไม่เข้าเคแถวสอง โอ้โหเป็น scatter มาแทนเป็นได้แมวมาครับคูณแปด กูว่าเจ๊งอีกแน่เลยเปิดนี้เฮ้ย คูณสิบ อ่า เจ๊งแน่ๆครับเหลืออีกสี่ free spin แล้วทุกคนนะ โอ้โห อ่าคูณสิบสอง ไอ อืมอีกแล้วครับเปิดที่สอง ไอ้เหี้ยเหมือนเดิมเลยเหมือนรอบเมื่อกี้เลยอ่ะได้เคชุดนี้ไป สะมาได้มานิดหน่อยเออไม่มีต่อด้วยไม่มี combo ด้วย ไอ้เหี้ยจบเร็วมาก แมวนรกจริงๆ อ้าย อ้าย อาชา มาเออสวยซูชิไปดิ เอานอกก็ได้วะในไม่ได้ เยอะ เออกำลังลังเลว่าจะเอาไม่เอากดแต่มือกดไปแล้วนะครับอะไรเนี่ยไอ้คิงคิงรวยอะไรเนี่ยคิงโพดำโพสอะไรอีกเนี่ย <laughs> เออมา คูณสี่แรดเข้าไปลูกคิวแถวแรก ไม่ให้อีกแล้วเออ เอ้ยแมว คูณแปดฟัมเข้าไปลูกคิวต่อเนื่องเป็นพัดครับแรดเข้าไปอย่างนี้ โอเคลูกเอต่อเนื่องแรดเข้าไปซูชิมาเพื่อนไม่มาให้แถวสามนะฮะ อืม เอาดี ลูกคิวไปฮะลูกคิวโอ้ไม่มาต่อครับเคแถวแรก โอ้ได้เจมาครับยังเบานะเบามากเบามากน่าจะขาดทุนอีกเปิดหนึ่งมั้ยเนี่ย เปิดที่สามแล้วทุกคนนะ มีชิดเป็ดเอ้ยมา หก free spin เฮือได้แต่แมวนะ กูเกลียดแมว คูณสิบหกครับยังไม่เท่าไหร่ยังไม่มีช็อตแบบให้ดีใจตื่นเต้นกระโดดโลดเต้นนะฮะ เหลือสี่ free spin ครับ ปาฏิหาริย์ต้องมีแล้วแหละมีแต่แมวไม่มีปาฏิหาริย์นะ อ่าโอ้เจ๊งแน่นอน เออแมวชนแมว คูณสามสิบแปรดเข้าไปห้าสี่ศูนย์แม่ได้น้อยนะลูกคิวดอกนี้ครับ ต่อเนื่องไปดีโอ้หมด คูณสามสิบครับแมวชนแมวมาช่วยไว้เกือบไปแล้วไม่ลี่ นึกว่าจะเน่าจะบูดซะแล้วนะดอกสุดท้ายไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ โอเครอดหวุดหวิดไปครับกับเปิดนี้ นะ เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว ต่อเนื่องกันไปแล้วกันครับนะ เดี๋ยวถ้ามีถ้ามีช็อตสวยๆเดี๋ยวก็แคปให้เพื่อนๆสมาชิกในกลุ่มดูแล้วกัน ยังไม่สวยเท่าไหร่อย่างนี้คูณสี่แปรดเข้าไป ยังไงต่อเพื่อน จัดเข้าไปสวยโคมแดงแปรดเข้าไปฟัมพันสองครับเยโด combo เป็นพัดไปมาดิ มาดิเพื่อนลูกเจแปรดเข้าไปมี combo ไหมเพื่อนลูกสิบสวยงามปุ๊บสิบกับซูชิงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดเออเคต่อเนื่องไป เอ มาต่ออีกครับเพื่อน combo combo เละเทะไปแล้วฮะดอกนี้ไปถึงไหมไปถึงไหมพันห้าแล้วยังมีต่อไหมฮะโอ้ลูกคิวต่อเนื่องวายไปอยู่ลึกๆแบบนี้ได้อะไรต่อซูชิเอ้ยได้สาหร่ายต่อไปอืสาหร่ายสบายลูซิท่า โอเคมีโอกาสลุ้นครับมีโอกาสลุ้น scatter ไม่มาไม่มาไม่เป็นไรได้ลูกเคต่อเนื่องไปก่อนแปรดเข้าไปคูณหกฟัมเข้าไปฮะอย่างนี้แตกนอกกันเพื่อนครับเย็ดโด เออพัดแปรดเข้าไปพัดดอกนี้ยังไงต่อเพื่อนมีต่อไหมสิบแถวแรกมาก่อนก็ได้อะไรก็ได้อะได้ได้โอ้จบครับ combo ชุดใหญ่ไปไม่ถึง สองพัน นะฮะ โอ้โห โอ้โห ไหลๆครับปล่อยปล่อยไหลครับ หนึ่งเก้าแปดสี่ครับทุกคนครับอย่างนี้ต้องทำอะไรครับอย่างนี้ต้องทำอะไรครับอย่างนี้ต้องแคปส่งกันบ้านครับเพื่อนครับ <laughs> สักครู่นะในกลุ่มวะ แป๊บนึงครับหากลุ่มเดี๋ยวแคปส่งกันบ้านก่อนครับ เอ๊ะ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  สักครู่นะเพื่อนนะผมเปิดทำไมไม่เปิดกลุ่มโอเค มา กดกดแคปแล้วมันไม่ขึ้นแคป ส่งกันบ้านไปก่อนครับ from แป๊บหนึ่งนะเพื่อนนะส่งกันบ้านครับเดี๋ยวนี้อาจจะหยุดนานหน่อยเพราะว่าต้องส่งกันบ้านเพื่อนๆครับในรอบลัคกี้ อ่า อ๋อตึ๊ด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  combo นอก เกือบ สองพัน อ่ะใครมาอีกเนี่ย สมาชงสมาชิกกันไป ไม่เป็นไรครับเราลุยกันต่อครับเพื่อนๆครับ นะส่งกันไปเรียบร้อยครับสำหรับสมาชิกในกลุ่มรู้กันดีครับ ส่งกัน real time เลยทีเดียวเชียว งัดฟึมเข้าไป งัดฟึมเข้าไป ห้อยอะ โอ้สวยดอกนี้ได้นอกอีกแล้วอะ ได้นอกอีกแล้วอะ ได้นอกอีกสามหนึ่งสาม สามสองหก สามสามเก้าแคปดีกว่าแคปส่ง <laughs> ไม่อย่าเพิ่งรำคาญกันนะฮะแคปต้องแคปส่งนะฮะไม่งั้นก็ไม่ได้บอกกล่าวเพื่อนๆสมาชิกที่เล่นด้วยกันในรอบลัคกี้นะ นะฮะ ต้องรายงานผลตลอด โอเคมาส่งกันบ้านแล้วก็ไปกันต่อครับ พี่บังก็แตกมาเหมือนกันนะในกลุ่ม ลุย โอเค ห้อยยะ ห้อยยะ ห้อยยะแข็งโป๊กไอสัตว์แข็งโป๊ก <laughs> ได้นอกมาสองทีแข็งเลย ห้อยยะ เอาดูเพิ่ม bet บ้างนะฮะลองสลับเปลี่ยน bet ดูบ้างครับถ้า bet เดิมที่เล่นไม่ค่อยเข้านะครับ อย่าฝืนไปต่อครับลืมพูดเรื่องช่วงเวลาเลยนะเพื่อนๆนะสำหรับช่วงเวลาละก็ไม่ต้องพูดถึงครับ ไม่บอกครับ <laughs> โอ้ลายนี้สวยกรอบทองเยอะแยะ โอ้ยสูงไปหน่อยว่าต้องลด bet ฟัมเข้าไป ไม่ใช่ไม่บอกครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะธรรมดาเพื่อนครับผู้เล่นเยอะนะไม่ขอไม่พูดถึงเรื่องช่วงเวลาแล้วก็เปอร์เซ็นต์การแตกแล้วกันครับ ต้องเอาดวงมาด้วยครับแล้วก็ใช้เทคนิคเข้าไปฮะ เออลูกเคมาไม่มาลูกเจแทนพัดแถวแรกมาเพื่อน มาดิเพื่อนโอ้โห กูว่าเจ๊งอีกแน่เลยเปิดนี้ อ่าดูทรงแล้วเก็บทรงไม่ค่อยอยู่แล้วครับแมวชนแมวหนึ่งสี่สี่ไปยังเบาอยู่นะฮะ ยังเบาอยู่ครับเหลืออีกหก free spin แล้วครับคูณแปดน้อยเหลือเกิน โอ้โหได้แต่แมวอีกแล้วครับ ผมว่าลายนอกมันดีกว่านะลายในกินได้ส่วงติงมากเลย ยังไงดอกนี้ซูชิสวยงามพัดมาที่เพื่อนแถวแรกพัดไม่มาได้คีได้เคไปแทนนะฮะยังไงต่อเพื่อนโอ้โหหมดนึกว่าจะมี combo แจมๆ ก็ดูสาหร่ายรออยู่ดิ สาหร่ายสบายลูซิท่า ปล่อยไหลไปก่อนปล่อยไหลไปก่อนไม่ซีเรียสนะไม่ซีเรียส มา โอ้โห เออลูกพัดมา อย่าแห้งเพื่อน ขอไม่ขาดทุนก็พอ ขอไม่ขาดทุนก็พอ เฮ้ย แปรดเข้าไป มาที่เพื่อนโอ้โหเปิดสุดท้ายยังไงเอ่ย ฟั่มเข้าไปสวยแล้วเจ๊งกระบง ขอไม่ขาดทุนไอ้บ้าเอ๋ย ได้มาเท่านี้เนี่ยนะ เอ่อขาดเวลาเราไม่ได้อะไรเราเราไม่ไม่แคปนะครับ <laughs> <laughs> ไม่ได้อะไรเลยไม่รู้จะแคปไปขี้โม้ทำไมนะครับ แปดเข้าไป เออ เอ้ย เริ่มหอนแล้วนะ เดี๋ยวดูลายแจ๋วๆแล้วก็เดี๋ยวค่อยจัดกันโอเค เป็น combo A ไปครับไม่มีอะไรต่อเนื่องอีก ถือว่าท้าทายอำนาจมืดมากนะครับสำหรับเกมแมวในวันเสาร์แบบนี้นะ เรียกว่าท้อแท้ดอกนี้สวยงามแรดเข้าไป เออฟั่มเข้าไป combo อีกแล้ว ใส่ละแก้วมามา แรดแรดแรดไอ ไอชัดไม่เข้า เอ๊ะแต่ถ้าซื้อ bet สี่สิบมันสูงไปนะเพื่อนนะ จัด bet สิบสองดีแฟร์ โอเค โอเค โอเคโอ้ไม่เข้าอีกแล้วอ่ะ เหมือนเดิมเลยอ่ะลายลายเฮียมากเลยนะฮะลายแบบอือไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลยเนี่ย มึงต้องไปอยู่กับหลวงตาไอ้ นรกแมว รัดเข้าไป โอ้ combo ไม่มีเหลืออีกสามเปิดสาม free spin ครับลูกเคดอกนี้อ่าตัวคู่นี้อยู่ที่หกครับเบาจัดลูกเคลูกคิวแต่พูดผิดเลยทีนี้ ลูกเจต่อเนื่องไปฮะแหมลิ้นก็ลิ้นกระตุกเลยนะ อืมคิวไม่มาแถวสามนะเพื่อนนะ สองเก้าหนึ่งจุดหกศูนย์ครับเหลืออีกสาม free spin น่าจะจบไม่สวยอีกเช่นเคย นะเพราะตัวคูณก็น้อยนะครับโอ้ดูไอ้เหี้ยแมวอะไรมาจากไหนเยอะแยะวะวู้ แมวเนี่ยฮะเปิดนี้ยังไงเพื่อนได้เคมาเบาบาง เบาบางเป็นอะไรไปเพื่อนไม่มีอะไรต่อเนื่องเปิดสุดท้ายยังไงเพื่อน ยังไงเพื่อนโอเคสาลาย สาลายสบายลูซิท่าอือคูณสิบแปดแปรดลูกเจเข้าไปอย่างนี้ได้อะไรสาลายกับกลองอือ ลูกเอปื้อ เร่งเครื่องหน่อยเร่งเครื่อง พอบอกว่า ขอไม่ขาดทุนนะครับมันให้กำไรมาสองบาท ไอ้แมวนรกแคปโชว์ดีกว่า <laughs> ได้มาสองบาท ไอ้เวน ปวดตับปวดไตปวดหัวใจปวดปอดนะครับ แป๊บหนึ่งนะเพื่อน ขี้โม้บ้างอะไรบ้างนะฮะ เบ็ดสิบสองกำไรสอง เออ สักครู่ครับไหนๆมันก็แตกมาถึงจะเป็นกำไรสองบาทก็เถอะนะครับถือว่าเบรกไปในตัวนะ <coughs> ยังคง แข็งโป๊ก เลยไอ เตี้ยก็คือเตี้ยนะครับแมวตัวเตี้ย ฟึบเข้าไป แมวไม่ชนแมวให้เรานะ ฮ่า ฮ่านะ ฮ่านะ สุดท้ายแล้วเพื่อนครับ ผมคิดว่าน่าจะได้ทุนคืนมาบ้างนะครับก็อย่างน้อยเท่าทุนก็เลิกแล้วครับไม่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 เอาละ <laughs> เออสาลายสบายลูซิท่าแปรดก็ไปก่อนดอกแรกคูณสี่นะเอาลูกคิวไป ยังไงต่อลูกเจลูกเอไปเออ โอเคคอมโบชุดแรกได้มานะฮะ หนึ่งสี่หนึ่ง อ่ะแมวมาเป็นคูณหกครับ ตอนนี้เรา เท่าทุนแล้วครับผม มาดิเพื่อนๆมาดิเพื่อนๆ อย่าลงอีกหรอบเดิมโอ้สวยงามครับสาหร่ายสบายลูซิท่าฟั่มเข้าไปดอกนี้พันเจ็ดสองกว่านะครับ ยาฮู ยาฮู จริงผู้นี้ จริงผู้นี้แม่งขี้เหนียวมาหลายหลายเปิดนะครับเจอเปิดนี้เข้าไปสบายรูซิท่ากันเลยทีเดียวเชียว อยู่ที่คูณสิบสองครับทุกคนครับ เอ้าแมวมาสองตัวอยู่ที่คูณสิบหกครับ อย่าเพิ่งจบแค่นี้เพื่อนมาดิเพื่อน อย่าจบแบบนี้เพื่อน มาก่อนมาก่อนตอนที่หลัง มาเพื่อนโอ้โหเออสบายลูซิท่าแปรดเข้าไปสาหร่ายสบายลูซิท่า เออได้พัดต่อเนื่องเนื่องไปเพื่อนเนื่องไป เอไปเพื่อนสบายสาหร่ายสบายลูซิท่าแปรดเข้าไปสาหร่ายกับซูชิครับดอกนี้ เออคิวต่อเนื่องไปไอแดงมาเพื่อนโคมแดงมาไม่ถึงนะทุกคนนะไม่งั้นละก็ไม่งั้นละก็เออ ไอ้ไอ้แมวอืม คิดดูเปิดมาตั้งกี่เปิดนะครับ เร็วทุกเปิดนะฮะมาเจอเปิดนี้พอบอกว่าจะเลิกเท่านั้นแหละ แม่ใจดีขึ้นมาเด็ดเชียว โอเคแคปโชว์ครับแบบนี้ นะแล้วก็คิดว่าน่าจะเลิกกันเพื่อนครับ ส่งถือว่าส่งการบ้านเพื่อนๆแล้วกันครับ ซื้อจนยอมอ่ะเพราะฉะนั้นก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมถึงตอนนี้แล้วกันครับฝากเพื่อนทุกคนนะกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยครับเกมหน้าเป็นเกมอะไรเดี๋ยวรอติดตามนะเพื่อนนะ รับชมเพื่อความบันเทิงก็พอนะครับไม่แนะนำให้เพื่อนเล่นตามครับอย่างที่เห็นครับตั้งหลายเปิดกว่าจะวัดกับมันได้นะครับ ไม่งั้นเอาไม่ลงจริงๆกับแมวนรกในวันแบบนี้รอบนี้นะครับเกมหน้าเป็นเกมอะไรเดี๋ยวรอติดตามได้เลยครับนะเดี๋ยวผมต้องไปแจ้งเกมในรอบเตรียมตัวแจ้งในรอบห้าโมงด้วยนะเพื่อนนะเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องลากันไปก่อนครับสวัสดีแล้วกัน เฮ้ยท้อใจไอ้แมว จริงปุนี่ ไป